สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องของการค้นหารายการแข่งขันที่ผู้ปกครองมือใหม่ต้องรู้นะครับ เพราะว่ามีหลังไมค์มีการสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยเรื่องของการจัดแข่งขัน แล้วก็ การแข่งขันในครั้งต่อๆไปเนี่ย นะครับ มีรายการอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะครับพี่หมีก็จะนำมาเล่าสำหรับผู้ปกครองมือใหม่นะครับ ว่าเราจะตรวจสอบเรื่องของรายการแข่งขัน ได้จากที่ไหนนะครับ แล้วก็มีรายการอะไรบ้าง หมดเขตเมื่อไหร่ เริ่มสมัครเมื่อไหร่นะครับ และคุณสมบัติของน้องที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคลิปนี้รายพอมาถึงขั้นตอนของการค้นหานะครับ เราก็เริ่มต้นในส่วนของการค้นหาผ่านช่องทางของ Google ปกตินะครับ ก็คือ เข้ามาที่ Google นะครับ ในเว็บไซต์ของ Google แล้วก็ค้นหาโดยพิมพ์คำว่าสมาคม นะครับแบดมินตันแห่งประเทศไทยก็จะขึ้นสู่เว็บไซต์นะครับ ของสมาคมนะครับ ซึ่ง ในหน้าเดสก์ท็อปจะแสดงให้เห็นว่ามีการขึ้น โชว์แสดงตัวปฏิทินการแข่งขันนะครับ ก็เราก็เริ่มคลิกเข้าไปตรงปฏิทินโดยตรงได้เลยนะครับ แล้วก็พอเข้ามาสู่หน้าปฏิทินก็จะเป็นการแสดงออกข้อมูลนะครับ เป็นการแสดงของข้อมูลที่บอกว่า ในปีนี้มีการแข่งขันอะไรบ้างนะครับ โดย ให้เลือกที่ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นปีปัจจุบันนะครับ คอลัมน์ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของประเภทของการแข่งขันนะ ซึ่งปกติเราก็จะเลือก อ นะครับ เพื่อให้โชว์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เลือกกำลังจะมาถึง หรือถ้าหากเราเลือก อ นะครับ ในคอลัมน์นี้ก็จะขึ้นมาตั้งแต่มกรานะครับ ว่าในปีนี้มีการแข่งขันอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือเราจะได้รู้ว่าต้นเดือนมกราเนี่ยมีรายการอะไรบ้างที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าเราสนใจที่จะดูว่า เราลูกของเราจะแข่งขันรายการอะไรบ้างในอนาคตก็เข้าไปที่ กำลังจะมาถึงนะครับ ให้เลือกช่องของรายการกำลังจะมาถึงนะครับ พอกดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่ารายการก็ เริ่มที่จะโชว์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ ก็คอลัมน์นะครับในตารางก็จะแสดงเรื่องของสัปดาห์นะครับ คือสัปดาห์ของปีนะครับ ว่า ปัจจุบันอยู่ที่สัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็วันที่การแข่งขันนะครับ แล้วก็รายการการแข่งขันนะครับ คอลัมน์ถัดมาก็คือเรื่องของการแก้ไขข้อมูลว่าทางสมาคมมีการแก้ไขอัปเดตล่าสุดวันที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ประเภทของการแข่งขันก็ จะบอกว่าเป็นเลเวลที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ อย่างรายการ The Mall ก็เป็นเลเวลที่สองนะครับ มีการแข่งขันที่จังหวัดอะไรนะครับ ก็นี่เป็นรายการที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็รายการที่โชว์ในเดือนตุลาคมมี สี่ รายการ จะสังเกตว่ารายการ เอ็น ที ครับนะครับ ได้มีการยกเลิกการแข่งขันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องระวังและต้องดูว่ารายการเหล่านี้ครับ มันมีการแข่งขันหรือไม่นะครับ แล้วก็ ถ้าเราเข้าไปดูนะครับ อย่างขออนุญาตยกตัวอย่างรายการ The Mall นะครับ พอเราคลิกเข้าไปที่รายการ The Mall นะครับ ก็จะเห็นว่ารายละเอียดของการแข่งขันนะครับ รายการ The Mall Badminton Championship สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยจะเริ่มการแข่งขันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน สิบ นะครับ จนถึงวันที่ หก เดือน สิบ เป็นเลเวลที่สอง การแข่งขันนะครับ ก็จะบอกระยะเวลานะครับ แล้วก็เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม เอ้ย โทษครับ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ซึ่ง วันนี้ที่พี่หมีอัดคลิปตัวนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ ของกันยายนแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ปิดรับสมัครไปเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูตรงนี้ก็จะดูรายละเอียดไล่ลงมานะครับ ก็จะมีถ้าดูสายการแข่งขันก็จะมีตัวแบดมินตันซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวก็จะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ในอนาคตว่าตัวนี้ก็จะดูรายละเอียดของการแข่งขันนะครับ แต่หน้านี้เราดูเรื่องของกำหนดการแข่งขันกันก่อนว่า ในอนาคตข้างหน้าในอีกหนึ่งเดือน สองเดือน หรือเดือนปัจจุบันเนี่ยมีรายการอะไรที่เปิด ให้เราได้สมัครกันบ้างนะครับ ก็ ดูรายละเอียดอัตราค่าสมัครนะครับของรุ่นเยาวชนนะครับของรุ่นทั่วไป นะครับแล้ววันปิดรับสมัครนะครับ วันที่จัดอันดับคะแนนนะครับ โดยยึดถือคะแนนของสมาคมวันที่ สิบ เดือน เก้า เป็นตัว จัดตารางนะครับ มือวางอันดับของรายการนะครับ แล้วก็มีการแบ่งสายวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายการแข่งขันของ The Mall Badminton Championship ซึ่งปิดรับสมัครไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการสุดท้ายของเดือนนะครับว่า ได้ปิดรับสมัครไปแล้วหรือยังนะครับ ก็คือรายการ อ ของ Junior Badminton Championship นะครับ ยูราเกตนะครับ หรือว่าสมัยก่อนเราเรียกเป็นยาแนวกันนะครับ ก็ติดปากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรายการที่จัดแข่งขันสำหรับเยาวชนนะครับ ซึ่งปีนี้ก็มีการจัดแข่งขันหลายสนามนะครับ รีเวลตอนนี้ อยู่ที่รีเวลห้านะครับคะแนนเก็บเนี่ยอยู่รีเวลห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆมือใหม่อยากต้องการที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี เพราะว่าวันนี้นะครับในรายการของสมาคมมีการแข่งขันค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเดินทางแข่งขันนะครับ เพื่อผู้ปกครองเองก็ ต้องวางแผนนะครับ ทั้งเรื่องของเวลาเรียนเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้น ก็เป็นโอกาสของน้องมือใหม่ที่ต้องการแข่งขันนะครับก็ได้แข่งขันในรายการที่เลเวลอาจจะต่ำหน่อยนะครับแต่เพื่อให้เราได้ฝึกแล้วก็มีโอกาสได้แข่งขันหลายๆแมตช์นะครับก็ เลเวลที่ห้าก็เป็นเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับก็จะดูรายการการแข่งขันตัว ยูราเคส Junior Badminton Championship นะครับก็ไปปิดรับสมัครนะครับวันที่สองเดือนสิบเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังสมัครได้อยู่นะครับแล้วก็สำหรับนักแบดมินตันที่ต้องการหาคู่ในการแข่งขันนะครับในเพจของ แบดเยาวชนของเรานะครับก็มีลงไว้ให้นะครับก็สามารถที่จะไป โพสต์หาชื่อน้องลงไปนะครับเพื่อที่หาคู่ประเภทอะไรนะครับก็สามารถ หาคู่กันได้ในในในเพจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีเวลาสมัครนะครับก็สมัครก็ปิดวันที่สองเดือนสิบนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของระเบียบการแข่งขันนะครับซึ่งพอเราคลิกเข้าไปในระเบียบการแข่งขันก็จะเปิดมาอีกหน้าหนึ่งนะครับที่เป็นระเบียบการแข่งขันจริงๆนะครับ ตรงนี้ระบุเลยว่าระเบียบและกติกาการแข่งขันรายการ ยูราเกส Junior Badminton Championship นะครับซึ่งรายการนี้ถัดไปเนี่ยเป็นสนามที่สามแล้วนะครับมีการแข่งไปแล้วสองสนามนะครับวันนี้ก็สนามที่สามนะครับโดยสะสมคะแนนเลเวลห้าอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับแข่งขัน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ที่สนามบินแบดมินตันนะครับสมามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่นะครับสมัครผ่านช่องทางของสมาคมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคือสิ่งที่เป็นข้อกำหนดหนึ่งว่าวันนี้นะครับมีน้อง หลายท่านนะครับติดต่อมาหลังไมค์ว่าอยากแข่งขันนะครับจากพูดคุยกันเนี่ยน้องที่ แจ้งมาว่าต้องการที่จะแข่งขันในรายการต่างๆเนี่ยนะครับจากที่ได้สัมภาษณ์แล้วพูดคุยกับน้องเนี่ยคือน้องฝึกซ้อมเองนะครับหรืออาจจะตีกับผู้ใหญ่นะครับแล้วก็อยากที่จะลงการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นข้อกำหนดหนึ่งของคนที่จะแข่งขันในระดับของเว็บของสสมาคมได้นะครับการแข่งขันของแบดมินตันสมาคมได้ นะครับต้องเป็นสมาชิกของสโมสรนะครับเพราะฉะนั้นน้องต้องติดต่อสโมสรที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็ให้โค้ชหรือคนที่ดูแลสโมสรนั้นๆเป็นคนสมัครนะครับถึงจะสมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับเราไม่สามารถเข้าไปแข่งขันโดยไม่มีสังกัดสโมสรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องต้องสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของการจัดการแข่งขันนะครับรวมถึงตารางการแข่งขัน นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเงินรางวัลนะครับประเภทของการแข่งขันเรื่องของการแข่งขันว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีข้อกำหนดยังไงนะครับสำหรับน้องมือใหม่นะครับจุดนี้เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่พี่หมีอยากให้ดูว่าเราเกิดในปีไหนนะครับแล้วเราอยู่ในอายุที่เท่าไหร่เพราะบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าไม่เต็มปีหรือไม่ ยังไม่เต็มปีเพราะสิ่งที่ทางสมาคมแบดมินตันใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณารุ่นก็คือปีเกิดนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างเช่นตัวอย่างนะครับถ้าน้องที่ ลงรุ่น ยู เก้า นะครับ ยู เก้า ในที่นี้ก็คือ under เก้า นะครับ ก็คือรุ่นที่ต่ำกว่า เก้า ขวบ ก็คืออายุ เจ็ด แปด นะครับ คือต่ำกว่า เก้า ขวบ ต้องเกิดในปีนะครับ คือต้องไม่เกิดก่อนปี สองห้าห้าเก้า นะครับ ส่วนรุ่น ยู สิบเอ็ด เนี่ยต้องไม่เกิดก่อนปี สองห้าเจ็ดเจ็ด ยู สิบสาม นะครับ ต้องไม่เกิดก่อนปี สองห้าห้าห้า นะครับ ยู สิบเจ็ด เนี่ยต้องไม่ไม่เกิดก่อนปี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ของอายุสำหรับการแข่งขันในแต่ละปีนะครับ เพราะฉะนั้นให้น้องดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การสมัครนะครับ ซึ่งลิงก์ตรงนี้ก็จะไปให้กับสโมสรที่สามารถที่จะเข้าไป สมัครแล้วก็ชำระเบี้ยนะครับ ในรายการแข่งขันชำระค่าสมัครนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นรายละเอียดของเงินรางวัลนะครับ ในแต่ละรายการ นะครับ อ่านะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดของการแข่งขัน เพราะฉะนั้น สำหรับมือใหม่ก็ลองอ่านดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นกติกาแต่หลักๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ หนึ่ง เราต้องมีสังกัดในการ ฝึกซ้อม แล้วก็เป็นสังกัดของสมาคมสมาคมสโมสรนะครับ เราถึงจะมีสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปแข่งขันได้นะครับ แล้วก็คนที่ยื่นสมัครก็ต้องเป็น โค้ชหรือผู้ที่ดูแลสโมสรนั้นๆนะครับ เป็นผู้สมัครนะครับ หรือรวบรวมเงิน นะครับ แล้วก็ โอนเข้าสมาคมตามระเบียบของบริษัทโทษครับ ตามระเบียบของสมาคมนะครับ เราโอเค เรากลับมาที่ตารางนะครับ เมื่อกี้ปฏิทินนะครับ เราคุยไปแล้วว่ามีการแข่งขันอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเราขยับไปนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ หลังจากเดือน จบไปในเดือนที่ สิบ เดือนที่สิบนะครับ พอเดือนพฤศจิกาก็ จะมีรายการแบงคอกนะครับ ก็ แล้วมีการ อินเตอร์นะครับนะครับ เราก็จะได้พบปะกับนักกีฬาจากต่างชาตินะครับ ว่าในโซนส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนเอเชียด้วยกันนะครับ แล้วก็รายการโยเน็ตสิงห์ก็ทั้งหมดเนี่ยครับเป็นรายการที่แข่งขันนะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับ จนถึงธันวา เพราะฉะนั้นในปีนี้ครับน้องๆมีเวลาอีก แข่งขันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ก็เป็นรายการแข่งขันที่เข้มข้น แล้วก็เป็นรายการที่มีคะแนนมีเงินรางวัลที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆนะครับ ฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ ร่วมสมัครเข้าการแข่งขันสำหรับมือใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะแท็กมาหาพี่หมีได้นะครับใน Facebook เพื่อที่จะพูดคุยหรือฝากข้อความไว้ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอตัวนี้ได้นะครับ พี่หมีจะเข้ามาอ่านและพยายามตอบข้อมูลของน้องๆ หรือนำมาเป็นคลิปในการที่จะ ถ่ายทอดหรือสื่อสารกับน้องๆนะครับ พี่หมีเป็นผู้ปกครองของนักกีฬานะครับ ที่อยู่ใน วงการนี้มาประมาณสิบกว่าปี เพราะฉะนั้นก็อยากแบ่งปันกับพ่อแม่นะครับ ที่อาจจะไม่ได้รับรู้ข่าวสาร เนื่องจากว่าเราอาจจะไม่เข้าใจในการแหล่งข้อมูลของข่าวสารนะครับ พี่หมีก็จะนำมาเล่าและชี้แนะไปทีละช็อตนะครับ แล้วก็เราก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พี่หมีนะครับ ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดเยอะๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาแบ่งปันในอันดับต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ